กราฟคืออะไรนะครับจำเป็นหรือไม่ที่จะต้องทำนะครับ ต้องบอกก่อนว่าคนทั่วไปนะครับ การตกแต่งริมฝีปากบนนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้เทคนิคการสร้างติ่งกระจับเพิ่มนะครับ 95% นะครับ แต่คนไข้อีกกลุ่มนึงประมาณ 5% นะครับ ต้องการที่จะทำกระจับเพิ่มนะครับ เนื่องจากเนื้อเยื่อบริเวณที่จะสร้างติ่งกระจับยู่ย่นหรือหวำเข้าไปหรือไม่หนานะครับ อันนี้แค่ 5% นะครับ ไม่ใช่เชียร์กันทำทุกเคสนะครับ อันนั้นเป็นการตลาดนะครับ การทำลิปกราฟก็ใน 5% นี้ก็คือเวลาเราผ่าตัดเอาเนื้อบริเวณนี้ออกนะครับ เพื่อจะเอามาสร้างเนี่ย พอตัดออกเขาก็จะลอกเอาชั้นใต้ผิวหนัง ริมฝีปากเนี่ยมาปลูกตรงนี้ ซึ่ง ข้อดีข้อเสียมีเยอะ ข้อเสียเนี่ยหนึ่งคือได้น้อย สองไม่ค่อยติดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งบางเคสเนี่ยทำลิปกราฟกับไม่ทำเนี่ยไม่ต่างกันเลยนะครับ ของหมอหมอจะไม่ค่อยได้ใช้เทคนิคลิปกราฟหมอจะใช้เทคนิคที่เหนือกว่านั้นและทำยากกว่านะครับ แล้วก็เป็นเทคนิคเฉพาะของหมอเองนะครับ แต่ว่าหมอก็สอนคุณหมอไปหลายท่านแล้วล่ะนะครับ หมอก็คือใช้กล้ามเนื้อของริมฝีปากที่ใช้กล้ามเนื้อเพราะหนึ่งมันได้เยอะกว่า 2 โอกาสรอดชีวิตมันสูงกว่าเพราะกล้ามเนื้อจะมีเส้นเลือดเยอะ แล้วก็เป็นกล้ามเนื้อเลย ไม่ได้เป็นชั้นใต้ผิวหนังที่เราไม่รู้ว่าเป็นเซลล์อะไรบ้าง เป็นต่อมไขมันเป็นแกลนเป็นอะไรพวกนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยของผมเองผมจะใช้เป็นถ้ามีเคสเนี่ยผมจะใช้เป็นกล้ามเนื้อหรือ muscle flap แทน ก็จะได้กระจับที่สวยกว่า ได้กระจับมากกว่าโอกาสรอดชีวิตของกระจับดีกว่านะครับ นะก็ประมาณนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยการสร้างติ่งกระจับกระจับที่สวยเนี่ยคือกระจับที่ได้โดยตัวของมันเองโดยไม่ต้องใช้เทคนิคพิเศษอันนั้นคือสวยที่สุด แต่ถ้าจะต้องใช้เทคนิคพิเศษ ก็หลักๆตอนนี้ก็มีอยู่ 2 อย่างหนึ่งคือ ลิปกราฟ กับ muscle flap นะครับอันเนี้ยก็คือแค่ 5% เท่านั้นที่จำเป็นที่จะต้องใช้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกระจับที่สวยที่สุดไม่จำเป็นต้องใช้เทคนิคพิเศษอะไรเลย ถ้าโดนเชียร์ว่าใช้ลิปกราฟอันนั้นเป็นการตลาดซะเยอะนะครับ แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ให้คนไข้พิจารณาเป็นรายๆไปแล้วก็แล้วแต่คุณหมอนะครับ อันนี้เพราะว่าถ้าผมพูด